สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้พามาดูว่าวจิ๋วของพี่ลีค่ะ ว่าวจิ๋วขนาดข้างละกี่เซนนี่พี่ ปีก
สิบเซน
ปีกข้างละสิบเซนติเมตรนะคะ สองข้างก็ยี่สิบนะคะ ว่าวจิ๋วตัวนี้ขนาดยี่สิบเซนค่ะ ขนาดยี่สิบเซนดูหูค่ะทุกคน หูมันงอได้แบบนี้นะคะ ทุกคนได้เป็นหูอะไรเนี่ย
ยศน้ำยศน้ำ
หู ยดน้ำอะไรอยู่นี่
ยศน้ำอยู่ไหน
<laughs> หูหยดน้ำนะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ ดูปาก ดูโค้งค่ะ ให้ดูที่ชัดเจนค่ะ อือหือ
ทำจำลองมาจากว่าวใหญ่เลย
ทำแบบจำลองมาจากว่าวใหญ่เลยพี่หลีบอก ตัวนี้นะคะ ว่าวจิ๋วนะคะขนาดยี่สิบเซนติเมตร
อันนี้ไอ้ ไอ้ตรงนี้มีคอเว้ยนะครับนี่เรามีคอเหมือนว่าวใหญ่เลย
อืม
ไม่ไม่ได้ใจไม่ไปที่ตรงเดียวตรงปองนี่คือมีคอเหมือนว่าวใหญ่ตุกตุกทวนเลย
อ่าเหมือนมีข้อ แล้วก็โค้งโค้งเท่าไหร่นี่โค้ง
ตรงคอตรงนี้เรา กล้องไอ้กว้างตรงนี้แปดเซนตรงนี้แปดเซน
โค้งรวม
แปดเซนไหนนี่อาสิบสิบ สิบแปด เท่านี้ไอ้นี่ก็แปด อะไร
แปดสองสิบหก
อ่า สิบหกถึงอันนี้อีกสิบ
โค้งรวมยี่สิบหก
อืม
โค้งรวมยี่สิบหกนะคะ นี่ค่ะ
กับอีกมันยี่สิบอ่ะ
โค้งรวมยี่สิบหก ปีกยี่สิบเซน นี่ค่ะ ว้าว ดูเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดกระดาษนะคะ วันนี้จะทำซีกหนึ่งเป็นสีขาว ซีกหนึ่งเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดกระดาษกันค่ะ แล้วก็จะไปลองด้วยนะคะ ทุกคนว่ามันจะขึ้นไหมนะ
อืม
มาดูว่ามันจะขึ้นไหม
ไม้มันแข็งแต่ว่า ว่าเราแหลกนิดเดียวแต่ว่าอะไรปีแข็ง
สีขาวไม่สวยเลยพี่ถ้าแดงก็ต้องแดงทั้งตัวเลย สีขาวมองไม่เห็นเลย
กะก้าวเสียกเดี๋ยวเด้งเตงมันตัดกันนั่นแหละอืม อืม นั่นแหละมันตัดกันเลยนะ
ไม่เอาค่ะ มันยิ่งตัวเล็กอยู่แล้ว มันมองไม่เห็นเวลาถ่ายเข้าไปในกล้อง เอาสีแดงมาเลย
เอาวันนี้เลยนะ
เอา สีแดงหมดเลย แล้วก็เอาเขาสีดำเหรอ
เราที่ดำเบื่อมันไม่มีที่ดำ
เขาสีขาวซะเลย
เขาที่เขาอะไรไม่ได้ทำไม
ก็ไม่เป็นไร มันก็ยังมีว้าวว้าววงวงอยู่มั่ง
เอาที่แดงไหม เป็นจัดที่แดงไหม
เออ แล้วแต่ เดี๋ยวมาติดกระดาษกันค่ะ
ยี่ได้ไง
เดี๋ยวคลิปนี้เราติดกระดาษเสร็จแล้วเราจะไปลองกันนะคะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ไม่ confirm ว่าจะขึ้นนะ ทำตัวเล็กเราต้องทำให้ขึ้นด้วยนะ อืม ทำให้ขึ้นนะ ทำไว้ทำไม ทำไว้โชว์
ไว้เลย
ไว้เลย ทำให้ขึ้นด้วยเลย ถ้าฝีมือดีต้องทำเล็กแล้วต้องทำให้ขึ้นด้วย
ให้ขึ้นแต่มันนวลได้กับมันขึ้นมันนวลนี่ใหม่มันเก่งใหม่ไฟเก่งมาเลย
อย่าทำแข็งอย่าทำแข็งทำไม
มันไปไปไป
รู้มันขึ้นยากพี่ลีบอกว่าตัวเล็ก
มันตั้มยากันตัวอะไรกัน
ตัวเล็กทำยากมากเลยนะคะพี่ลีบอก
นี่หนังตั้มเป็นวันอยู่ตอนแรกนะ
ตัวเล็กแบบนี้ทำเป็นวันพี่ลีบอก
เป็นวันเลย มันหมัดยากับหมัดทั้ง สเกลอะไรนั่นยากปีกอะไรไม่ได้ตรง อืม ครับ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ว่าวควายเล็ก นี่จิ๋วจิ๋วน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าลมดีๆ อากาศดีๆ เดี๋ยวเราจะ เล่นกันนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดู แค่นี้ก่อน นี่ติดแล้วค่ะ ว่าวควายจิ๋วค่ะ ถ้าลมดีจะลองปล่อยให้ดูนะคะทุกคนไม่รู้จะขึ้นไหมไม่ confirm ว่าจะขึ้นไหมเพราะว่าปีกแข็งมากค่ะเนี่ย ปีกมันเล็กเนาะมัน มันแข็งอะ่ะ อืมขนาดเราบางๆนะคะเนี่ย นี่มีหงอนด้วยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคนถ่ายให้ชมแค่นี้เอาไว้เรา มันไม่มีลมไงจะถ่ายแบบลมพร้อมลมเลยมันก็ไม่มีลมแล้วก็ลงคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมีลมเราก็มา เล่นกัน เย็นๆอีกสักคลิป สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ หมุนให้ดูค่ะนางแบบ